สวัสดีครับเหล่าคนดูทั้งหลาย ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับ ผมทำคลิปไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็คนมันไม่สบายอะนะ วันนี้ผมจะวาดเบนดี้แล้วกันนะครับ ก็ถึงบอกว่าผมจะเป็นหวัดแต่ผมยังไหวอยู่นะ ก็วาดรูปไม่ มันไม่มีปัญหาอะไรมาก ส่วนเรื่องแอนิเมชันตอนนี้ผมยังลังเลอยู่ ยังไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี ก็รอไปก่อน ส่วนใครอยากจะให้ผมทำคลิปพากย์อีกสักครั้งหนึ่งก็บอกได้นะครับ แล้วคุณช่วยบอกเลยนะ เพราะว่าผมอะไม่เห็นคอมเมนต์พวกคุณว่า เฮ้ยพี่ผมอยากจะทำ เฮ้ยไม่ใช่ ขอพูดใหม่ เฮ้ยพี่ช่วยทำคลิปแนวนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เคยเห็นคอมเมนต์แนวนี้สักทีเลย ทั้งๆที่ผมก็บอกไปอย่างดี ผมแค่อยากเห็นคอมเมนต์พวกคุณว่าพวกคุณกำลังคิดอะยังไงกับวิดีโอผมเท่านั้นเองอะ เอ่อ ก็ช่วยตอบหน่อยก็แล้วกันนะ วันนี้ผมจะวาดเบนดี้แล้วกัน รู้สึกอยากวาด โอ้ come on ห้องเต็ม เฮ้ย ถ้าเวลาไม่พอก็ไม่ดีอีก สังคมไม่เหมาะ โจทย์นั้นมันไม่เหมาะ มีด มันไม่ค่อยเกี่ยวอะ หมด มีดไม่เอา เออ ไม่เอาโจทย์สังคมได้ไหมอะ อืม อาหาร what the heck เกี่ยวอะไรกับเบนดี้อะ ห้านาทีวาดไม่ทันแน่นอน ต้องประมาณสักแปดหรือเจ็ดนาที เอาห้องที่มันเวลาเยอะๆหน่อย กล้วยไม่เอา อ่ะ โจทย์นี้ก็แล้วกัน มีเวลาตั้งเก้านาทีกว่า น่าจะทัน
แล้วว่าป้ายหยุดนะ
เอาล่ะ Let's go เดี๋ยวดังไป เอ้นึกโจทย์แป๊บ
They sent you a letter to come back home to play, but to your dismay, this isn't your day. For the happy fun time has begun to fade. Watch as we reanimate our corpses you abandoned or dismantled or mishandled, but we won't be skipped and swayed. Trapped within these walls, you left our souls to drift away. The ink decayed, the walls are fade, but a reckoning has come today. You say Boris has no guts 'cause you replaced it with mechanical strain. We've been tortured, but we move forward. This disorder cures your day. I am alive. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure
ผมจะพยายามวาดให้ไวขึ้นหน่อยก็แล้วกันนะ เพราะว่าครั้งก่อนผมวาดช้าไปหน่อย ไม่ตรงโจทย์ก็ไม่สนละ <laughs> ไม่มีห้องดีกว่านี้แล้ว
So you found all the pieces to initiate the pain. Our venom stains, a knife remains, but the ending's always just the same. No gain. Nod your head to the beat of death as you draw your last eternal breath. Sensations of an invasion that course right through your veins. You say we have no brains, we're just cartoons for your betrayal. To tell some tale about a potent sale, but sure this inevitably unveils the veil. Splashes of eternal hate will flood the floor and clean your slate. Now we're the tools and you're the fool. Our nightmare dominate.
บอกก่อนนะว่าผมไม่ได้วาด Pixel Painter บ่อย ใครคิดว่าผมวาดบ่อยคิดผิดได้เลย เออ จริงๆเมื่อก่อนผมก็วาดบ่อยแหละ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้วาดแล้วไง แทบจะไม่ได้แตะแอปเลยด้วยซ้ำบอกเลย เอ๊ะ กำลังนึกท่าทางนะครับตอนนี้ จะวาดแบบไหนดีนะ ต้องให้ท่าเต้นแบบดูดีหน่อย อืม เละ อืม ใครชอบเบนดี้อย่าลืมบอกผมด้วยนะ ผมจะได้ตอบคอมเมนต์พวกคุณ อีอี ผมก็ชอบนะ มันน่ารักดีอะ และอีกมุมมองหนึ่งมันก็น่ากลัวดีด้วย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แหลก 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย ผมจะวาดไม่ถนัดก็แหลกนี่แหละ โอ้ย ใจเย็น ผมบอกตัวเองนี่แหละ โอ้ โอ้ ผมขยับปากกาไม่ได้ เบนดี้มีกี่นิ้วนะ แหมผมรู้นะ ผมแค่แกล้งถาม สี่นิ้วไง ก็เขาเป็นการ์ตูนอะ ไว้สักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยวาดเบนดี้ร่างสอง
ดูรูปมา
ร่างที่เบนดี้ตัวสูงเวอร์
A devil made from heaven and sent from above. Looks like Henry's got a little date. Let's have some fun. We've got lots to do, little errand boy. Come to me a cloud to be the perfect angel.
มีคนเขียนตัวอักษร ไทย
โอ้แค่นี้ก็เริ่มเห็นแล้วเวลามันไม่พอผมวาดนานเกินอีกแล้ว
อมองอัพอันสวยมาก
แต่ถ้าคุณพอใจที่ผมวาดประมาณนี้ก็โอเค ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
Got to choose the ending of my fate. You led me astray, but
เออ เอาแล้วแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
I am the stage, you can turn the page. Now
เธอออกเกมไปแล้วนะเนี่ย ก็เธอออกเกมด้วย
all eyes on me. So many experiments, so many mistakes, but I'll go all the way till I'm in perfect shape.
หยุด อีกแล้ว
First the worst, maybe third's the charm. So close, so I cannot wait. The demon won't take me now, 'cause you're the sacrifice you
ส่งกระดาษ อะไรเหรอ
said I wasn't good enough to stay. You
เอ้ผมคิดไปเองแล้วขาข้างนี้มันใหญ่ไปหน่อยแฮะ ดัดแปลงนิดนึง
ไปห้องเดิม
Took away my future and my fate, but now that will change. Focus on me.
เพราะอะไร
I'll be all that they see.
ออกเกมแล้วแล้วฉันจะเข้ามาแล้วก็เจอเธออีกแล้ว
I'll make them sway, no can't run away. Now all eyes on me.
แล้วก็ไม่ได้เจอกันเลย
Oh, babe.
ฉันพยายามหาห้องเรียนเธอเจอแล้ว
Don't know what it's like to drown away in a puddle of shame.
ถามว่า นั้นนั้นนั้น มา
ผมวาดเงามั่วๆนะ อย่าถือสาผมก็แล้วกัน
ของฉัน
ผมไม่ได้เรียนรู้เรื่องเงามา
ก็ดูชื่อดิโอ
แค่ปล่อยไปตามที่คิดเฉยๆ เอาล่ะ ต่อไปก็รีบแรงเงากันดีกว่า โอ้โอ้โอ้ เหนียวเหนียว เออ ไม่เอาแล้วก่อน งั้นก็รีบระบายโบดีกว่า ผมควรใส่ชื่อด้วยไหม ไม่รู้ ผมจะใส่ทันไหมเนี่ย เวลาก็บีบเหลือเกิน เอ๊ะ ตัวอักษรเบนดี้ผมวาดไม่ค่อยเก่งซะด้วย มันค่อนข้างยาก เนี่ยแค่ตัว บี แค่นี้ตรง ตรงนี้แหละที่ยากที่สุด จะเขียนพอไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ทันแล้วล่ะอย่างเงี้ย ขอโทษนะครับท่านผู้ชม แต่มันไม่ทันจริงๆ ว้าว นารูโตะก็มา ชอบชอบ แต่ผมไม่รู้นะว่าใช่นารูโตะหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่ได้ดู อ้อ ป้ายหยุด โอเค ว้าว คนโหวตอย่างเยอะ เออ ผมก็ว่าสวยอะนะ ไม่ โม้นิดนึง บางคนก็ชอบเบนดี้แบบมีหางนะ จริงๆผมก็จะวาดหางอยู่ผมลืม เพิ่งนึกออก เออ ภาพนี้โอเคดี ดูโหดดี ส่วนภาพอื่นมันเป็นป้ายธรรมดา ป้ายหยุด เอ้ย อันนี้โอเค ป้ายแบบเป็นมือ โอ้ ดูเหมือนผมจะตกรอบแฮะ งั้นก็ส่งเหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยวรอให้ โอเค ถ้าเรารีบออกกว่าปกติ จะมีโอกาสที่ภาพเราจะหายนะครับ อืม ก็เสร็จแล้ว สำหรับเบนดี้ร่างเหล็ก ร่างเด็กนั่นเอง ก็น่ารักดีนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ